ข้างหน้าทางมันแคบเกินไป พวกเราคงต้องลงเดินเท้ากัน มิยา เธอจะพักก่อนไหม ไม่เป็นไร เผ่าของฉันคงต้องอยู่ข้างหน้านี้แน่ เอาล่ะ พวกนายมาส่งเราแค่นี้ก็พอ พวกนายรอพวกเราอยู่ข้างนอกนี่ เดี๋ยวฉันกับมิยาจะเข้าไปเอง พวกนายเป็นมนุษย์ เดี๋ยวพวกเขาจะหวาดระแวง ครับ ขอบคุณนะ มินา ไปกันเถอะ ค่ะ เงียบๆนะ ซูมี ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ พี่มิยา พี่มิยาจริงๆด้วย พี่มิยา ซูมี เธอได้รับบาดเจ็บนี่ เกิดอะไรขึ้น พวกพ่อค้าที่ขายพวกลูกครึ่ง พวกมันโจมตีพวกเรา มีเพียงที่หนูหนีออกมาได้ ที่เผ่าไม่มีการป้องกันเลยเหรอ แล้วคุณยายเมลี่ล่ะ ตั้งแต่วันที่พี่มิยาถูกจับตัวไป พวกชาวบ้านต่างก็ พวกเขาทิ้งข้าไปหมดแล้ว นี่มัน นี่ไม่ใช่เวลาที่เธอจะมาร้องไห้นะ มิยา ไปกันเถอะ ไปช่วยพวกเขากัน อ่าฮะ โชคดีอะไรอย่างนี้ ไม่คิดเลยว่าพวกเราจะสามารถหาที่อยู่ของพวกลูกครึ่งได้ อ่า ยิ่งไปกว่านั้นพวกมันยังเป็นเด็กที่น่ารักมากอีกด้วย หากพวกเรานำมันไปขายแก่พวกชนชั้นสูง ฉันหมายถึงการประมูลน่ะ พวกเราก็จะรวย เจ้ากระต่ายน้อยนั่นอยู่ที่ไหน หาเจอหรือยัง ผมบอกให้คนอื่นออกตามหานางแล้ว แต่ไม่เจออะไรเลย บ้าชิบเจ้าลูกครึ่งสัตว์นั่นน่ารักเป็นอย่างยิ่ง เธอจะต้องขายได้ราคาที่สูงมากแน่ๆ เจ้า นายทำให้ฉันโมโห บอกมาว่าแกซ่อนเจ้าหนูนั่นไว้ที่ไหน คุณยายได้โปรด ช่วยเขาด้วยหลังจากที่ทุกคนจากไปมีแต่เขาที่คอยปกป้องพวกเรา ตอนที่เทพธิดาแห่งน้ำแข็งโกรธนั้น นางก็ได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง หากว่าแกยังคงอยู่ที่นั่นความตายคือหนทางเดียวของแก ทำไมตอนนี้แกไม่ไปรับใช้พวกชนชั้นสูงล่ะ เพื่อเพลิดเพลินไปกับความมั่งคั่ง หากแกไม่สนใจตัวเองแกควรจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญ เด็กพวกนั้นน่ะ แกไม่อยากมีชีวิตอยู่ใช่ไหม ไอ้ลูกครึ่งสารเลว คุณยายเมลี่ พวกเราปลอดภัยแล้วใช่ไหม มันเป็นใครกัน ลูกพี่โดนฆ่าตายแล้ว ฆ่าเธอซะ เธอหายไป ไว้ชีวิตข้าด้วยได้โปรด ช่วยข้าด้วย นายไม่เป็นไรนะ ยืนไหวไหม ฮิ ฉันจับเธอได้แล้ว ตาของฉัน เร็วเข้า โจมตีนางสารเลวคนนั้น นี่ เธอเป็นนักรบไม่ใช่เหรอ เจ้าไม่จำเป็นต้องใช้ตาเพื่อต่อสู้ก็ได้ หลับตางั้นเหรอ เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความตายแล้วสินะ การต่อสู้ของฉันไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงตาเท่านั้น แต่ต้องใช้ประสาทสัมผัส ฉันต้องมีสติ คนที่พูดกับข้า นักรบเผ่าหมาป่า เธอเป็นใคร?